อ่ะ
บ่แล้ว กินเลย กินเลย ไก่
เอา เว้าเลย เว้าเลยนี่
มา เอาเลย
เออ นี่แหละ เอาไว้ให้เล่านี่
สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้อง อันนี้จากโชคของบนนั้นนะครับ
มื้อนี้
อันนี้คือป๋ามิตรครับ ป๋ามิตร
น้อง
อันนี้ก็มีช่องของป๋ามิตรอยู่นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยครับ
ไทยพังโคนอิเล็กทรอนิกส์
เออ ไทยพังโคนนะครับ
น้ำตาลเอาบ่
เออ เอามาหน่อย ตัวนี้น้ำตาล
อันนี้เป็น
โอ้ น้ำตาลมีอยู่
ช่างซ่อมนะครับ เครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์ เออ ครับ
ขายของมือสอง
เดี๋ยวซีมมันก่อน
ขายของมือสอง
ขายของมือสอง เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ทีวี
เออ ครับ ใครอยากได้
น้ำส้ม
เครื่องใช้ไฟฟ้ามือสอง แบบประหยัดไฟนะครับ แบบที่ว่าใช้แล้วที่คุ้มค่าไม่คุ้มค่า
โอ้ แซ่บ
คนเราต้องเข้าใจนะครับว่าของมือสองนะครับ
ใช่แล้ว
ใช้ดีไม่ดีนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ แม่นบ่ เออ
แม่น แม่น แม่น
ของมือสองต้องเข้าใจนะครับ เพราะว่าของมือหนึ่ง เวลาไปซื้อ
บัดนี้
เขาไม่รับประกันนะครับ
แซ่บอีหลี เจ้าซื้อว่าอีหลี
ของมือสอง
แซ่บ แซ่บ
ป๋ามิตร
ในบางโคนด้วยนี่
เออ เขารับประกันครับ 100% นี่ครับ
ต้มเส้นที่ตุ้ม
ป๋ามิตรนะครับ ป๋ามิตร
กินนั่น
อันนี้คือเพื่อนร่วมงานนะครับ
แซ่บ แซ่บ
มันจะเป็นจังซี่
อันนี้เป็นพนักงานผมนะครับ นี่พนักงานผมนะครับ
ครับ ครับ ขอบคุณ
ร่วมงานด้วยกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ติติ
อันนี้เป็นป๋ามิตร
สวัสดี
ครับ เป็นช่างครับ อันนี้เป็นช่างครับ
วันนี้มานั่งกินกับน้องชาย ที่บ้านน้องชายเลย พอดีมาเจอ
อันนี้ที่
น้องชายมาเลี้ยงเนื้อย่าง ก็เลย โอ้ สุดยอด
ที่ร่วมงานอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกันนะครับ พี่น้องครับ
ขายของเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสอง
ครับ
มีคุณภาพ
ป๋ามิตรได้ครับ
รับประกันหลังการขาย 3 เดือนอยู่แล้ว
เดี๋ยวลองชิม
วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับ
พอดีน้อง
อันนี้เป็นพนักงาน
เพิ่นเอาของไปจำหน่าย
เออ
ของไปจำหน่ายเพิ่นโทรหา
ประสิทธิภาพ
โทรหาป๋ามิตรว่า มา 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 วันนี้มีรายการแก้กัน แก้ไง แก้ผ้า แก้อะไร เพิ่นเลยว่าแก้มี มาก่อนไป
งานแก้มี
การแก้ก็มี
เออ งานแก้มี
งานแก้มี ก็เลยจัดให้ จัดให้เพิ่นเนาะ
แต่ว่าอย่าคิดลึก อย่าคิดลึก
นะ เออ
งานแก้ก็มี
เออ งานแก้ก็มี งานใส่ก็มี งานเชื่อมมีหมด
มีทุกอย่าง
ป๋ามิตรครับ คือช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
สวัสดี
ใครอยากปรึกษาอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต้องปรึกษาป๋ามิตร ถ้าใครไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามผมได้หลังบ้านยูทูบนะครับ
ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้า
ครับ
ปรึกษาได้ครับ
ปรึกษาได้ครับ
รู้หมด
ครับ
ยิ่ง
ผมมีเงินบริหารได้ธุรกิจ คนเราต้องมีเพื่อนร่วมงานนะครับ พี่น้องทุกคน ร่วมงานเป็นช่าง
เป็นเรื่องธรรมดานี่แม่นบ่
ช่าง เราไม่มีความรู้ เราก็ไปหาพันธมิตรจากช่างได้นะครับ นี่คือป๋ามิตร
ครับ
อันนี้
ที่ผมขายให้ประจำนะครับ
หน่อยเดียว
เครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า
แซ่บ
นะครับ ตู้เย็น
บ่ได้ว่า
ปรึกษาได้นะครับ
ไอ้ต้มเส้นนี่เพิ่นซื้อ ตายจริงเพิ่นซื้อมาฝากไอ้นุชเด้นี่ นี่นะ
ต้มเส้น
เออ เพิ่นสิลงมาอยู่ เพิ่น
แล้วลงคลิปอยู่
ไม่
บ่มีหลายเด้นี่ เบิดเลยเด้นี่
ครับผม นุชนี่เพิ่น
เขาว่า
โอ้
เพิ่นซื้อมา
อันนี้กล้วยหอมทองครับ ที่ผมเคยลงคลิปวิดีโอนะครับ
ไม่ ไม่ ไม่
เอาแม่ แม่จะเอาไป
ซื้อมาฝากเจนุช เพิ่นว่าเนี่ย ซื้ออันนี้ให้น่ะ ต้มเส้นเนี่ย
สวัสดีครับ
เอาไว้มื้ออื่น
พี่น้อง อันนี้กล้วยหอมทองครับ
ว่าเจ้ามาซิมมื้อนี่ก็ได้นี่
ร้านที่ว่าแกแซ่บ แกเลยว่าเดี๋ยวมาฝากไอ้นุช
อันนี้เป็นเพื่อนร่วมงานผมนะครับ
เพิ่นบ่ได้
พนักงานครับ
เอาขอก็ได้จด
เพิ่นไป <laughs> สามมื้อเพิ่นขึ้นฮอด
อันนี้เป็น
อยากเข้ามา อยากเข้ามาหา
ผู้ที่นับถือนะครับ ก็คือช่าง ช่างอิเล็กทรอนิกส์
บ่ได้เข้ามาสามสี่ห้ามื้อ
อันนี้ก็เป็นพนักงานนะครับ เจ๊แสง เพื่อนร่วมงาน จาก สปป.ลาวนะครับ พูดตามความจริงนะครับ จาก สปป.ลาว
ข่อยบ่ปรุงอีหยัง
เจ้าใส่ละ สปป.ลาว เว้ากันนะ
แล้วไฟมองต้มเส้นที่ข่อยแซ่บ ข่อยสิซื้อไฟนุชเพิ่นว่า ว่าค่ำ ก็เลยว่า
ทำงานขยันขันแข็งมากครับ สุดยอดเลย ผมนับถือนะครับ ดีกว่าคนไทยนะครับ นี่ครับ ดีกว่าคนไทยมาก สุดยอดเลยครับ การทำงานนะครับ
แซ่บเนาะ
ที่ประสบการณ์ที่ผมเคยดูมา
อันนี้ซื่น อันนี้แซ่บ
แกไลฟ์สดอยู่ แกไลฟ์สดอยู่
อันนี้
ได้ ไลฟ์สดได้
ข่อยบ่ปรุงหรอก ข่อยกินจังซี่ล่ะ
เป็นหยัง
ก็บ่ได้ปรุงเลยล่ะ
แซ่บ
ปลาแดกปลาเน่าก็บ่ได้กินเด้เดี๋ยวนี้นะ
เป็นหยัง
มันเป็นหลายอย่างโพด หลายโรคโพด คือจะว่า อีหลีเด้ บ่